ถ้าผมเดาเดสเดสเยอะอะไรหมดเลย น่าจะอ้อมมาทางนี้กัน เราต้องอ้อมหลัง ส่วนเคฟแลนด์อยู่หลังเกาะนู้น ดูจากเครื่องบิน เอาบากกำลังมา เคฟแลนด์อยู่หลังเกาะ ถอยหลังอยู่ กำลังจะเดินหน้า โดน spot โดยดีๆแน่นอน ระยะนี้ เอาบายิงมาแล้ววะ ยังยังเอ้ยจะมีสโมกได้ไง กูเหลือฝรั่งเศส อย่าเข้าใจผิด ผมเป็นนิ่งๆอย่างนี้แหละ ซิสเดลหนึ่งจุดก็มา นิ่งไว้ นิ่งไว้ โอเค ยังจะพยายาม อย่ายิงอัดด้านข้าง เจ็บ เออ ข้างหน้าค่อยว่ากัน เออ เอ พี อะนะ พอรู้ เอ้ย เอส อี กันนะ พอรู้ว่า เอ พี ยิงไม่เข้า เปิดกราฟมาตอนเปลี่ยนเป็นนี่ด้วย ถอยหลังค่ะ อุ้ย ชิบกาย โคตรหนัก ขออยู่นิ่งสักแป๊บหนึ่ง หยุดยิงแป๊บ โอเค โดนนิวแม็กยิงมาเมื่อกี้ เจ็บชิบหาย โคตรเจ็บ ไม่น่าจะสปอตเลยฮะ เอาบาจะเลย ระยะไปละ จะทำยังไงกับ นี่ดี นี่ไงฟูฟุกิ เราปล่อยเพื่อนทำงานไปนะ ผมต้องการมุมในการยิงเผาอะ ได้ละ ขอแค่ ฝั่งนี้ไม่สปอตผม แต่คงไม่ทันละ
重力子エンジンリミッター解除。緊急出力。
โดนเต็มๆเลยจ้า เลือดน้อยเด้อ แหมควรจะเป็นเบล รอก่อน ผมช่วยยิงไม่ได้อะ ผมบันไซได้นะ แต่จะรอดหรือไม่จะรอดหรือเปล่านะหนึ่งเรื่อง เนี่ยดีๆข้างหน้าผม
敵艦隊が優勢。勝負はここから。
คือผมต้องการให้ นิวแม็กทะลวงไปทางนู้น ไม่งั้นผมจะเข้าชาร์จไปเลย ผมจะใช้หลังเกาะ โอเค ผมพอเห็นแล้วว่า เขาซื้อรู้อยู่ไหน
左舷に魚雷の接近を感知。注意して。左舷に魚雷の接近を感知。注意して。
แต่ผมไม่เห็นฮาซูฮารุ ผมต้องบันซ้ายแล้วฮะ ฮาซูฮารุไม่มีต่อแล้วหนึ่งนาที วิธีคือ บันไซใส่นิวเม็ก แต่เรือเราไม่ใช่เรือบันไซ เราเข้าไปมีสิทธิ์ตายมากกว่ารอด มาแล้วฮะ
敵艦隊の勝利が目前。けど、私たちはまだ負けてない。
โอเค ต่อโดนสองลูกเลยครับ จมทันไหม จมไหม แล้วน้ำแตกสองอัน ถ้าจมได้ก็คือ ไม่ทัน ไม่ทันละ ว้า ติด top ไหม ติด top ไหม อยากแรงลด โอเค ติด top นะ แรงไม่ลด สวย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคครับ แคปสามจุด เรามีฟูบุกิได้อยู่
急速潜航。あれ、この船、潜航できない？みんな、気をつけて。支援攻撃を要請。それはできない。
ถ้าแมปอย่างนี้แนะนำแคปดีกว่า ฟูบุกิทำแต้มด้วยการแคปได้สบายๆอยู่ บุญยนี่ปืนเท่าเรานะ แต่ยิงไวกว่า แถมรู้สึกว่าบางทีเกาะ โอ พี ด้วย ดีๆอาจจะไม่ใช้นี่ก็ได้ <laughs> อาจจะคอมกาก เนี่ยเราเสียเปรียบอยู่เพราะว่า concealment เราค่อนข้างแย่มากๆ ถึงแม้ที่สุด
各艦指定海域へ進路を変更。
ดีดี
制圧を。
Come on Wooden พี ซี Wooden พี ซี มันแคป B อ่ะ
しまった。このままでは危険。敵艦を発見。
มันแคป B ผมเข้า C นี่อันตรายอยู่นะ
位置情報を各艦へ転送する。
แล้ว Battleship Battleship ถ้า Battleship อยู่ฝั่งโน้นหมดเลยอะผมรอดนะ แต่มันเห็นแค่สองลำอะ ผมชาร์จรัดรัดเข้า C แล้วอ้อมหลังให้ได้ แต่เสี่ยงอะ คือหน้าที่ผมก็คืออยู่แนวหลังแล้วคอยยิงหนับหนุน ถ้าผมเข้ารัดอย่างเงี้ยมันเสียเปรียบ ยังไงก็ต้องทำฮะ เพราะว่าเราไม่มีดีๆ
指定海域に移動。
เรามีครับแต่
それは無理な相談。
She move move moving and
各艦に攻撃目標の座標を転送。
Careful. ได้เลยนะ เราเข้าแคป C ได้โดยที่ไม่ไม่มี damage ไม่โดน damage
各艦に通達。
ระยะปืนไม่ถึงโว้ย
指定の目標に攻撃を集中。
แต่นู่นอะได้ละแล้วทำไมมันเป็น เอ พี วะ Come on, let me pick the เอช อี shell brand. โอ้อ้าวฟริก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 
指定の敵艦へ火力を集中。
วุซัวอย่าบุญนี่เผาวุซัวซะได้โปรดโอเค สวย
各艦に攻撃目標の
โป๊ะโป๊ะไม่โดนข้ามหัวเรือ
全艦味方艦の援護を優先目標に変更。
โอเคบีบีฝั่งโน้นมันอ้อมไปนู่นหมดเลยผมจะอ้อมหลังลำบากอยู่เนี่ย บุญจนี่กับเคปแลนด์ฝั่งนู้นชาร์จอ้อมหลัง
重力子エンジンリミッター解除。緊急出力。
เราไม่ใช่เรือรัสแต่กำเนิดกำเนิดครับแต่
支援攻撃を要請。
คนเล่นรัดแต่กำเนิดครับ
目標の座標を転送。
<laughs> รัสบี้นี่นี่วิธีสังเกตเรือใช้ Engine Boost นะมันจะมีควันดำๆนะผมจะมาจมมัตสึฮารุเองนะขอให้มันจูบไอแลนด์นะตอนนี้ขอแค่มันจูบเกาะครับเพราะถ้ามันจูบเกาะเมื่อไหร่ปุ๊บงานผมจะง่ายขึ้นทันทีผมรอไอ้บาเยิร์นนั่นเนี่ยหายไปละเสี่ยงเสี่ยงผมจะไม่ชาร์จเพราะว่าชาร์จไปมีฟุตมีบาเยิร์นคุมอยู่ยังไม่อยากโดนซันโวทีเดียวหายแต่กี้เรา
激しい戦闘だったけど、よくやってくれた。
รัดได้นะ
各艦
แล้วหลบ
指定海域へ進路を変更。増圧を。わかった。
เราใช้ skill ในการหลบเอา
指定の敵艦へ火力を集中。もう少しする。持ちこたえて。敵駆逐艦の撃沈を確認。重力子エンジン戦闘出力へ移行。
Suicide Squad ครับ ยังไม่หมดเลยเหรอวะ หลายนก หลายชุดชิบกาย ได้มาล้างแค้นกับที่ทำครับ
指定の敵艦へ火力を集中。突破する。指定目標への支援攻撃を要請。重力子エンジンリミッター解除。緊急出力。攻撃目標の座標を転送。
โดนล้านอ่ะ เสียใจ
みんなの健闘を祈る。ダメ。
あと少し。私たちの勝利は目前。
บุกินี่หลบต่อได้เมื่อกี้ทำให้แบบโคตรเทพ ยังมีงานต้องทำอีกครับ ไม่ไปเผาบาเยิร์นก็ไปเผาเคฟแลนด์นะฮะ งานเรา
あと少し。私たちの勝利は目前。
ขอ assist หน่อย อีอี ถ้าจะไปเผาเคฟแลนด์ อ่า ซ้าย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  ผมจะไปเผา แต่เคฟแลนด์มันหันหน้าเข้าเนี่ย ทำไมหนี ขอให้หันหน้ากลับมาครับ ยิงไม่ถึง นั่นแหละดีงาม
指定の敵艦へ火力を集中。突破する。
ปุกกี้หลบหน่อยปุกกี้
重力子エンジン、戦闘出力へ移行。各艦に攻撃目標の座標を転送。
โดนไหม
指定の敵艦へ火力を集中。突破する。指定の敵艦へ火力を集中。私たちの艦隊が優勢。でも油断はダメ。
อยากจะหันเกมแลนแต่ก็คงไม่ทัน ทำไมเขาต้องหนีด้วย ก็เซ็งอ่ะ อือแรงสิบสอง โอเค นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกท่านนะที่มานั่งดูนะครับ ก็อย่าลืมนะกด follow นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ จะได้มีคนมาดูกันเยอะๆ มีคนคุยอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน live stream ครั้งหน้าครับผม Goodbye yeah.